วันนี้เราจะไปติด sole รองเท้ากันนะครับผม โดยที่ผมคุยกับทางร้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยส่ง อี เอ็ม เอส ไปที่ร้านเขานะครับผมแล้วเขาติดเสร็จเดี๋ยวเขาจะส่งกลับมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่า กี่วันเราถึงจะได้ตัวรองเท้ากันนะครับผม วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่วะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับว่ารองเท้าเนี่ยจะได้วันไหนและรองเท้าจะเป็นคู่ไหนที่ผมนำไปติด sole รับรองว่าเซอร์ไพรส์เพื่อนๆทุกคนแน่นอน รอติดตามได้เลยเดี๋ยวผมตอนนี้ขอไปแพ็คของแล้วก็เดี๋ยวไปส่งของก่อน มีรองเท้าขายออกหนึ่งคู่ แล้วก็มีรองเท้าที่นำไปติด sole อีกหนึ่งคู่ บอกเลยว่าคู่ที่ไปติด sole เนี่ยทุกๆคนยังไม่เคยเห็นผมรีวิวเลย เดี๋ยวเราจะมารอดูด้วยกันว่าจะเป็นคู่ไหนแล้ว เดี๋ยวผมจะมารีวิว sole ร้านนี้ด้วยว่ามันดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมไปติด sole นะ ตอนนี้ขอแพ็คของก่อนไปแล้ว ตอนนี้เราก็ส่งมาที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เนี่ยวันที่ย้ำกันอีกทีนึง วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทางร้านเนี่ยจะติด sole ให้เราไวแค่ไหนและส่งของกลับมาให้เราเนี่ยถึงวันไหนนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว sole ที่เขาติดมาให้อีกทีหนึ่งว่ามันดียังไงเป็นยังไงคุณสมบัติเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะ วันนี้ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ถือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วกัน เพราะว่าผมลืมอัปเดตเรื่องเรื่องการติด sole ของผมนะครับ ก็คือตั้งแต่ผมส่งเคอรี่เนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง ทางร้านเนี่ยส่งข้อความมาหาผมแล้วนะครับว่าเออเขาได้รับของแล้วนะ ซึ่งผมส่งเคอรี่ไปเนี่ยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับของได้วันที่ ยี่สิบสอง ตอนประมาณเย็นๆนะครับผมซึ่งทางร้านเนี่ยก็มีแชทมาบอกผมว่าเฮ้ยเขาได้ของแล้วนะนะครับผมก็ได้กล่องที่ผมได้ส่งให้เขาไปนะครับเขาก็ส่งมายืนยันให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการถ่ายรูประหว่างตอนติด sole ให้เราดูด้วยในทุกๆข้างนะครับผมเนี่ยว่ากำลังดำเนินการนะให้เราดูหลายๆขั้นตอนได้ดูรูปรองเท้าเราในหลายๆมุมในการติด sole ว่าเฮ้ยเราโอเคกับแบบนี้หรือเปล่าอยากเปลี่ยนอะไรไหมนะครับผมเอาง่ายๆคือเขาให้เราดูงานเขาแหละครับว่าติดเนียนไหมเป็นยังไงรายละเอียดดีแค่ไหนนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งตัวนี้น่าจะรู้แล้วแหละ Asics Sean Wotherspoon นะครับซึ่งเขาก็บอกมาตอนท้ายนะครับว่าขออนุญาตส่งพัสดุเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือส่งเป็นวันที่ ยี่สิบสาม แทนเพราะว่าเขาไปส่งไม่ทันนะครับก็จะส่งภายในวันที่ ยี่สิบสาม แทนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าของจะได้วันไหนไปนอนแล้ว
Okay.
ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับ Asics Sean Wotherspoon ที่ติด sole มาแล้วนะครับผมถ้าใครถามว่าติด sole เนี่ยเป็นยังไงใช่ปะมันจะเป็นประมาณนี้อ่าเห็นปะมันจะเป็นแผ่นใสๆแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก sole ว่าเฮ้ย sole คืออะไรติด sole เนี่ยก็คือเขาจะนำฟิล์มเนี่ยมาติดตรงที่พื้นรองเท้าเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้พื้นรองเท้าของรองเท้านั้นๆเนี่ยไม่เลอะสกปรกหลายๆคนก็น่าจะสงสัยว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเราจะเอาแผ่นฟิล์มเนี่ยมาติดที่ตัวพื้นรองเท้าเพื่ออะไรนะครับผมผมก็ต้องบอกก่อนว่าการติด sole เนี่ยมันนิยมใน กลุ่มคน sneakerhead อย่างพวกที่คนพวกเล่นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะฮิตที่จะติด sole เพราะว่ารองเท้าที่ sneakerhead ส่วนใหญ่เก็บเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าไงอะ limited edition นะครับก็คือทำแล้วไม่ได้ทำอีกนะครับผมจำนวนจำกัด resale แพงอะไรอย่างนี้นะครับผมชาว sneakerhead เนี่ยเลยนิยมมาติด sole เพื่อถนอมรองเท้าให้อยู่กับเราได้นานที่สุด แต่ก็ต้องพูดก่อนว่าการติด sole เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้ารุ่นแพงๆนะคุณจะเอาเบเกอร์จะเอาแพนหรือว่าจะเอารองเท้ารุ่นอะไรมาติดเนี่ยมันเป็นสิ่งของคุณก็จริงแต่ว่าอันนี้ผมขอบอกก่อนว่ามันนิยมในกลุ่มคนของคนที่เล่นรองเท้ามันไม่ใช่รองเท้าที่เน้นใช้งานอ่ะเออต้องพูดอย่างนี้มันเป็นรองเท้าอารมณ์แบบสะสมหรือสวยงามเนี่ยคนถึงจะนำมาติด sole ซะมากกว่านะครับผมซึ่งผมว่าการติด sole เนี่ยมันเป็นประโยชน์พ่วงกันนะคือรองเท้าเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้นะว่าอย่างคู่เนี้ย Asics Sean Wotherspoon เนี่ยมันก็มี resale ของมันถูกไหมสมมุติว่าถ้าผมไม่ติด sole แล้วผมใส่เนี่ย พื้นก็จะดำมันมันก็เรื่องปกตินะแต่ว่าถ้าเราติด sole สมมุติผมใส่ผมติด sole ใช่ป่ะผมก็ใส่ไปเรื่อยๆใส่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 เสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมเกิดความคิดว่าเฮ้ยอยากขายว่ะอ่ะลองนึกดูนะนึกตามนะผมเกิดความคิดว่าอยากขายผมก็เลยเออตั้งขายไปมือสองอันนี้จากที่ผมดูมานะคู่ที่ติด sole กับคู่ที่ไม่ได้ติด sole คู่ที่ติด sole เนี่ยจะขายได้ราคามากกว่าเพราะเพราะว่าพื้นเนี่ยมันยังใหม่อยู่แต่คู่มือสองที่ไม่ได้ติด sole เนี่ยพื้นมันบางทีมันก็มีสึกบ้างบางทีมันก็มีดำบ้างอะไรเงี้ยเข้าใจปะซึ่งตัว sole เนี่ยติดมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าอยู่กับเราถาวรได้นะมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับเมื่อเราเดินเยอะ sole ก็เริ่มเสื่อมมันก็เหมือนพื้นรองเท้าดีๆนั่นแหละนะครับผม sole ตัวเนี้ยมันก็เริ่มเสื่อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้า sole เริ่มบางแล้วมันขาดจนเข้าไปถึงตัวเอา sole จริงๆของรองเท้าเนี่ยผมก็แนะนำว่าเราดึงออกแล้วก็ไปติดใหม่เออผมลืมบอกเลยตัว sole ตัวนี้เราสามารถดึงได้นะครับเราจะติดใหม่ก็ได้หรือว่าเราจะดึง sole แล้วก็ขายเลยก็ได้นะครับคือพื้นมันจะดูใหม่มากขึ้นนะครับนี่คือประโยชน์ของการติด sole นะซึ่งอย่างที่บอกครับการติด sole มันเป็นที่นิยมใน sneakerhead ก็คือคนสะสมรองเท้าหรือว่ารองเท้าคู่แพงๆหรือว่าเป็นรองเท้าคู่รักของเพื่อนก็ได้ที่เราไม่อยากให้พื้นมันสึกแล้วก็อยากให้มันอยู่กับเรานานนะครับซึ่ง sole ตัวนี้เนี่ยผมติดของยี่ห้อเป็น Soledope นะครับผมความหนา ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรก็คือความหนาของตัวฟิล์มเนี่ย ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรซึ่งผมคิดว่ามันหนามากๆแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่คนใช้นะครับว่าถ้าเราเดินบ่อยมันก็จะเสื่อมไวถ้าเราเดินไม่ได้บ่อยมากนานๆเดินทีอย่างเงี้ยมันก็จะเสื่อมช้ามันอยู่ที่ระยะการใช้งานของเรานะครับผมเราเน้นเดินตรงไหนเราไปเสียดสีอะไรตรงไหนเนี่ยทำให้ฟิล์มขาดก็อาจเกิดได้เหมือนกันนะครับแต่ด้วยที่มันหนาถึง ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรเนี่ยมันเลยทำให้เวลาโดนสิ่งสกปรกหรือว่าของมีคมอะไรเงี้ยมันจะจะบาดได้แต่ว่าอาจจะไม่ถึงตัวเนื้อรองเท้านะครับผมผมถึงเลือกตัว Soledope นี้มาใช้นะครับผมเพราะว่าด้วยที่มันหนาถึง ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรและราคาที่ผมรู้สึกว่าเออผมรับได้อะเพราะว่ามันราคาหกร้อยบาทได้การติด sole นี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อ sole แล้วให้เขาส่งมาที่บ้านก็ได้แล้วเราจะติดเองอันนี้ก็ได้แต่ว่าผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมติดไม่เป็นก็เลยส่งตัวรองเท้าเนี่ยไปให้ทางร้านติดให้ใช้เวลาประมาณสามวันเท่านั้นถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยสามวันผมได้เลยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ละแวกบ้านเพื่อนแล้วว่าตรงนั้นการขนส่งมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่สถานีขนส่งนั้นๆด้วยนะครับ feeling การใส่หลังติด sole ไปนะก็รู้สึกเหมือนเดิม อืมผมรู้สึกว่ามันก็คือรองเท้าแล้วก็เวลาผมเดินในพื้นน้ำหรือว่าเดินในพื้นที่เปียกก็ไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะเอาง่ายๆมันก็คือปกติอะ feeling การเดินมันมันมันรู้สึกปกติเลยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เราลำบากในการใช้ชีวิตเลยนะครับก็ถือว่าผมว่ามันดีนะหลายๆคนที่อยากเก็บรองเท้าคู่รักไว้นานๆเนี่ยแล้วก็หา sole ดีๆสักแผ่นหนึ่งราคาที่เอื้อมถึงนะครับก็ Soledope เป็นคำตอบที่ที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าเขาก็ติดมาเนี่ยก็ก็ติดดีนะติดดีเลยแหละมีการเสริมแผ่นที่เขาคิดว่ามันจะเกิดการเดินเนี่ยกระทบโดนบ่อยที่สุดก็จะเป็นตรงส้นเท้าเขาเสริมมาให้สองชั้นแล้วก็ตรงหน้าเท้าเนี่ยอีกสองชั้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคอ่ะบริการดีแล้วก็มีการแชทมาคุยมีการส่งรูปบอกรายละเอียดต่างๆอย่างที่ผมบอกในคลิปตอนแรกอ่ะเออก็มีการบอกต่างๆว่ารองเท้าเราเป็นยังไงเริ่มทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเสร็จก็มีการถ่ายรูปให้ก็ถือว่าดีแนะนำเลยนะครับใครที่สนใจอยากติด sole สามารถไปทัก Facebook ไอ จี โซโดบได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะสามารถไปคุยกับทางร้านได้นะครับผมทางร้านตอบไวคุยดีนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้ผมสำหรับการติด sole ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับผมใครที่อยากติด sole หรือว่ายังไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเลือกยี่ห้ออะไรดีเพราะว่า sole ในท้องตลาดตอนนี้มันเยอะมากนะครับก็ผมเลือก Soledope นะครับถ้าใครเลือกอะไรก็สิทธิ์ของคุณแหละแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้ก็ยังคงเป็น Soledope เพราะว่าอย่างที่บอกครับราคาอะไรต่างๆการบริการต้องมีคู่สองแน่นอนนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมและอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Field on Feet ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวไอตัว Dunk Georgetown หรือเปล่าผมผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าไอตัว Dunk สีเทาดำอ่ะผมได้โพสต์ใน ไอ จี ไปแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ติดตามสามารถไปติดตามได้เลยเพราะว่ามีคลิป unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Georgetown ก็ติดตามได้เลยคลิปหน้าเป็นการรีวิว Dunk Low แล้วนะครับผมใครยังไม่ได้กดกระดิ่งหรือว่ากด Subscribe ฝากกดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Field on Feet นะคลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.